สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday ชาวราศีมีน ลัคนามีนทุกคนเลยขอให้ราศีมีนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆความรักก็ขอให้เลิฟๆนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้าง ร้อนแล้วหรือยัง ราศีมีนบางคนอาจจะบอกว่าร้อนทุกฤดูเลย นึกว่ามีแค่ฤดูเดียวนะคะ คือฤดูร้อนนะสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าอากาศไม่เท่าไหร่ แต่เงินสิร้อนยิ่งกว่า มาดูกันนะคะว่าเดือนมีนาคมนี้ราศีมีน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พลังงานโดยรวมนะ เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องได้โชว์ศักยภาพของเรา หลายๆอย่างเนี่ย มันไม่มีคำว่าฟุกนะ ช่วงจังหวะนี้ เอ๊ะ หรืออาจจะมี <laughs> หมายถึงในเรื่องของการงานนะคะ การพิสูจน์ฝีมือของคุณน่ะ ไม่มีหรอกลูกฟุก ลูกแบบใครโยนอะไรมา อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขาโยนให้เพราะความสามารถของคุณนะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องจัดการหรือควบคุมในหลายๆเรื่อง หรือว่าเราอาจจะมี ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราจะต้องดูแลควบคุมจัดการนะคะ งานเอกสารหรืองานอะไรต่างๆมันอาจจะดูลุงลังไปหมด รวมถึงในเรื่องของการเงิน ตัวคุณเองอาจจะต้องเหมือน จัดระเบียบแบบแผนมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณพยายามกดข่ม อย่าเพิ่งซื้อ รออีกสักหน่อยนะ รออีกสักหน่อยนะของมันยังไม่ต้องมีก็ได้ รอก่อน รอก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าตัวตนเป็นยังไง ตัวตนเป็นเจ็ดถ้วย มีความคิดไอเดียที่สร้างสรรค์มากๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะฝันแม่นก็ได้ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัวมากมาย มีความ เขาเรียกว่า ตั้งเป้าหมาย เกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ manifest ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดในการดึงดูดในสิ่งที่คุณอยากจะได้ บ้านรถความรักหรืออะไรต่างๆนานานะคะ อ่า มีความ คาดหวัง มีความอยากจะได้มัน พยายามดึงดูดมัน พยายามอยากจะทำมันนะคะ ช่วงจังหวะนี้ไอเดียบรรเจิด ขอให้คุณจดมันออกมา และ เลือกที่จะทำไปทีละอย่าง อย่าเพิ่ง คิดทุกอย่างเป็นใยแมงมุมบางทีพอเราคิดเยอะๆมันมันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ทำอืมมันเสียดายโอกาสนะ อ่ะดังนั้นเขียนออกมาแล้วก็ค่อยๆทำทีละอย่างค่อยๆติ๊กออกมานะคะ มาดูในเรื่องของ การงาน การงานเป็นยังไง โอ้ งานคึกคักมากนะคะ เงินทองก็คึกคักด้วย ถ้าค้าขายก็ค้าขายดีนะช่วงจังหวะนี้ลูกค้าคึกคักไปหมดเลย หรือว่าถ้าทำงานก็เป็นช่วงจังหวะที่อู้ฟู่เหมือนกันในที่ทำงานนะคะ หรือธุรกิจในอะไรต่างๆนานาเนี่ย ผู้คนคึกคัก เป็นเม็ดเงินนะ ทำงานก็เป็นเม็ดเงิน หรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง หรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจกงสี ก็คือสืบเนื่องกันมาจากบรรพบุรุษนะ <laughs> อาจจะพ่อแม่เราก็พอเนาะ ไม่ต้องบรรพบุรุษก็ได้ นั่นแหละ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ รองานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้งานแถมได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ สำหรับบางคนน่ะ ไปเริ่มต้นในที่ใหม่ๆ ได้เงินเดือนอัพขึ้น ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้น หรือน้องๆหนูๆที่เพิ่งสมัครงานก็มีแนวโน้มว่าจะได้งานนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นแววในตัวคุณเนี่ย ก็จะดึงมาทำงานด้วย การงานเป็นช่วงของการขยับขยายและเติบโตนะคะ ไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่ คุณมีความรู้ความสามารถอย่างที่บอกเราอาจจะเป็นคนที่จะต้องจัดการหรือควบคุมอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงในช่วงจังหวะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจคุณมากๆ เขาก็อาจจะยิ่งเข้ามาใกล้คุณเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะสั่งงานหรือว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขาดีเทลเยอะหรือว่า คือพอเห็นเรามีศักยภาพอ่ะ เขาก็ เข้าหาเรานะ เพื่อที่จะป้อนคำสั่งป้อนงานต่างๆให้กับเราเพื่อให้เราจัดการต่อนะคะ ดังนั้นอย่างหงุดหงิด กับสิ่งที่เราจะได้เจอ เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เนี่ย เพราะบางคนเนี่ยถูกอัดงานให้เพราะว่าเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณ คิดว่าเดี๋ยวอนาคตอ่ะคุณจะต้องได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่ๆเลย ในสภาวะอารมณ์หรือว่า สติปัญญาไหวพริบของคุณในช่วงนี้คุณจะ manage มันได้ดีนะ หมายถึงว่า คุณจะแบบไม่ขุ่นไม่ขุ่นมัว กับสิ่งที่คุณได้เจอคุณ แล้วก็บางคนทำเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ หรือมีการติดต่อต่างประเทศ หรือทำเกี่ยวข้องกับกลุ่มของออนไลน์ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ แล้วก็บางคนมีการหาข้อมูลงานบางอย่างเพิ่มเติมด้วยนะคะ เก็บ record อย่างที่บอกว่าคุณมีเป้าหมายมากมายในชีวิต สิ่งที่คุณอยากได้ คุณสามารถที่จะต่อยอดมันได้ แล้วก็เหมือนว่าคุณอาจจะมีงานที่สองเกิดขึ้นด้วยนะคะ ที่มันเกี่ยวเนื่องกับงานของคุณปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวที่สร้างรายได้ให้ได้ สำหรับบางคนอาจจะทำงานประจำ พอ พ้นเวลางานไปเนี่ย กลางค่ำกลางคืนหรือวันหยุดเนี่ย คุณอาจจะทำในส่วนของออนไลน์โซเชียลด้วย อ่ะต่อมามาที่ในเรื่องของการเงิน การเงินเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องควบคุม กดข่มในเรื่องของความต้องการของคุณนะคะ หมายถึงว่าของที่คุณอยากซื้ออยากได้นะตอนนี้มันอาจจะเป็นของที่มีราคาแพง มีมูลค่ามากๆ ถามว่าคุณซื้อได้ไหม คุณซื้อได้ ศักยภาพคุณมีเงินในกระเป๋าคุณมี แต่คุณอาจจะหมดสภาพคล่องไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นควบคุมและ manage มันให้ดี ถามดูสิว่ามันจำเป็นแล้วหรือยังนะคะ ถ้าไหนที่มันยังไม่จำเป็น เก็บเงินอีกสักหน่อยดีกว่า แต่ถ้าอันไหนที่มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนละ ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่น รถมันมันพังมันไปไม่ไหว คุณ คุณจะไม่ คุณจะไม่ซ่อมไม่อะไรเลย มันก็ไม่ได้เนาะ อืม เพราะของมันต้องใช้ไง มันไม่ใช่ว่าของมันต้องมี ต้องบอกว่าของมันต้องใช้นะคะ คุณถึงจะยอมจ่ายเนาะ แต่ถ้าบอกว่าของมันต้องมี อันนี้มันหมายความว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นหรือเปล่านะคะ อ่ะ ในเรื่องของการเงินเกี่ยวกับหนี้สิน มีเงินมาจ่าย แล้วก็อาจจะมีโชคก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญที่เกิดขึ้น มันอาจจะมี คุณอาจจะได้โชคอะไรบางอย่างเพื่อมาจ่ายหนี้สินหรือมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วย หรือมีโอกาสได้เงินจากจ็อบที่สองของคุณเนี่ยเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะมาโปะได้ เงินทองคึกคักสิบเหรียญเลย บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย หรือไม่เกี่ยวก็ได้นะ ในตัวของธุรกิจนำพามาซึ่งเงินทองนะคะ หรือว่าในครอบครัวของคุณยังดูแลเอาใจใส่กันดี หรือพึ่งพาอาศัยกันได้ ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ห่วงแค่สิ่งที่มันต้องมี <laughs> เราอย่าเพิ่งไปใช้วลีนั้นนะ ของมันต้องมีนะคะ กดไว้ก่อนอันไหนที่มันยังไม่จำเป็นนะ ต่อมามาที่เรื่องของความรัก เริ่มต้นที่ราศีมีนคนมีแฟนความรักเป็นยังไง สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่เป็นทางไกล ต้องใช้ในสื่อโซเชียล หรืออะไร ใช้เครื่องมือติดต่อสื่อสารในการที่จะพูดคุยกันนะคะ หรือว่าช่วงจังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่างอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานหรือในสิ่งที่ต้องการอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ในเมื่อเรามีเครื่องมือติดต่อสื่อสาร หรือบางทีเราก็อาจจะอยู่ใกล้ๆกับเขาแหละ ถ้ายังไงก็อย่าลืมที่จะพูดคุยกันเอาใจใส่กันสื่อสารกันบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ไปสนใจในตัวเป้าหมายของแต่ละคนมากจนเกินไป มีแนวโน้มของความหึงหวงที่เกิดขึ้นด้วยนะเนี่ย สเตนนะคะ แต่ความรักก็ปรับความเข้าใจได้ ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ย มีบริวารสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ย ก็เป็นกาวใจให้ได้สำหรับคุณนะคะ ความรักปรับปรุงใหม่ ปรับความเข้าใจกันใหม่ได้ หวานชื่นกว่าเดิมแน่นอนนะ ความรู้สึกห่วงใยยังให้คำปรึกษาออดอ้อนออซ้อกันได้ด้วยดีนะคะ ต่อให้ทางไกลแต่เราก็วิดีโอคอลคุยกันได้ ความรักต่อให้ใกล้กัน ก็เหมือนไกลกันได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สนใจกันนะคะ แต่มันมีแนวโน้มว่า คุณจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาด้วยนะคะ เอาใจใส่ดูแลเขาเนี่ยพลังงานของไพ่ถ้วยค่อนข้างที่จะหลายใบ ดังนั้นแม่หมอมองว่าเป็นเดือนที่คุณและแฟนจะค่อนข้างสวีทกันนะคะ ในเดือนนี้ ถ้าใครจะปั๊มลูกก็ปั๊มได้เลยนะคะ <laughs> มีแนวโน้มว่าจะติด อ่ะ มาดูในส่วนของการนางฟ้า ความรักราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะคะ คนมีแฟน มีนาคมนี้ ได้เป็นใบนี้ Love yourself first ใดๆก็อย่าลืมรักตัวเองก่อนนะคะ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงนะคะ สถานการณ์บางอย่างเนี่ย เราอาจจะ คิดแล้วมันทุกข์นะคะ คิดแล้วมันเจ็บปวด หรือว่ายิ่งไปจี้ในจุดที่เราเจ็บปวด เราก็ยิ่งทุกข์นะคะ ดังนั้นเลือกที่จะรักตัวเองก่อน หาอะไรที่มาเติมเต็มให้กับเรานะคะ บางทีเขาคนนั้นอาจจะไม่เติมเต็มให้กับเรา และ แฟร์ๆเลยนะ เราก็อาจจะไม่ได้เติมเต็มให้กับเขานะคะ ดังนั้น ก่อนที่จะรักคนอื่นเป็น จำเป็นที่จะต้องรักตัวเองให้เป็นซะก่อน ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องฮีลใจตัวคุณเอง หรือว่าเติมพลังงานสิ่งที่ดีๆเข้าหาคุณ ลงเรียนอะไรใหม่ๆ เพื่อเติมศักยภาพเติมความรู้ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้เติมคุณค่าให้กับตัวเอง ความรักไม่ได้มีปัญหา เพียงแต่ว่าถ้าเราคิดน้อยใจมากเกินไป มันเป็นเหมือนการทำร้ายตัวเราเอง คุณกำลังขาดความเชื่อมั่นอะไรไปหรือเปล่านะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อมามาที่คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ยังคุยกันอยู่ ยังเปิดโอกาสให้กันอยู่นะคะ ถามเขาเองก็เปิดโอกาสให้ตัวเขา คุณเองก็เปิดโอกาสให้ตัวคุณนะคะ ใน สิ่งที่สามารถเลือกได้ อันไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ หรือดีที่สุดสำหรับเขา ก็สามารถที่จะโฟกัสแล้วก็เลือกมันได้ โอเค ต่างคนต่างมีตัวเลือกนะคะ เวลาพูดคุยกันมันก็หวานชื่นนี่แหละ แถมมีรักใหม่เกิดขึ้นด้วยนะ ราศีมีน มีคนที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณ เขารู้สึกรักคุณ คลั่งไคล้คุณ รู้สึกเทิดทูน รู้สึกชื่นชมคุณว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ดังนั้นมองว่าอาจจะมีพลังงานของเด็กน้อยที่สนใจในตัวคุณ แล้วก็บางคนอาจจะมีคนรักเก่าเนี่ยติดต่อเข้ามานะคะ พลังงานแห่งความรักมันเต็มไปหมดเลย มองว่าช่วงจังหวะนี้คุณมีตัวเลือกนะ เจ็ดถ้วยเนี่ย ไม่ใช่เขาคนนั้นใดๆนะ ตอนแรกก็จะมองเฮ้ยเขาคนนั้นใดๆหรือเปล่าที่จะมีตัวเลือกมากมายนะคะ คุณก็ไม่เบานะเนี่ยนะแล้วไพ่ถ้วยมันเต็มไปหมดเลย รักเก่ารักใหม่เข้ามา ความรักที่ไม่ชัดเจนก็เข้ามา อืม ก็ แล้วแต่พวกเราเลยนะคะ ต่อมา มาดูในส่วนของการนางฟ้าความรักราศีมีนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เดือนมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ค่ะ Getting to know each other ทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ หรือว่าเปิดใจที่จะ เรียนรู้ทำความรู้จักกันเยอะๆ ใครบางคนที่เราดูแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่สเปค แต่บางทีก็อาจจะเป็นคนที่มาเด็ดใจคุณได้ในภายหลังก็เป็นไปได้ อืม <laughs> เขาอาจจะมีอะไรดีๆที่ซ่อนอยู่นะคะ บางคนน่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรักแรกพบถึงจะรักก็ได้ แต่บางทีอาจจะเป็น รักที่จะต้องค้นพบในตัวกันและกัน ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาคุยกันสักหน่อย เราถึงจะรู้ว่าคนนี้เป็นคนที่ เราตกหลุมรักเขาเข้าแล้วนะ รักแรกพบบางทีมันเป็นเหมือนวิบากอะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้เราแบบ อยากได้กันมากๆอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นความรักที่เกิดจากการเรียนรู้ทำความรู้จักกันและกัน คือตอนแรกไม่ได้ตั้งธงไว้ว่าเป็นคนที่ใช่ไง แต่พอคุยกันไปเยอะๆ ทำความรู้จักกันไปเยอะๆ เราจะเห็นข้อดีของคนคนนั้นนะคะ รู้นิสัยใจคอกันและกัน นั่นแหละ อันนี้น่ะมัน work กว่า แต่ถ้าจะ work มากกว่าก็คือเขาต้องรู้สึกแบบนั้นกับเราเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้สำหรับ ในเรื่องของความรักบางคนจะไปพ่ายให้กับรักแรกพบ มันก็คือวิบากอีกอย่างหนึ่งแหละ ที่จะมา challenge พวกเราทั้งสองคนในอนาคตนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะนี้ก็ได้ เพราะช่วงจังหวะนี้ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ แล้วก็ต่างคนต่างเปิดโอกาส ให้กับตัวเองนะคะ ไม่ได้ปิดกั้น ดังนั้นใคร คุยกันแล้วมันใช่มากที่สุดก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนนั้น อ่ะต่อมามาที่คนโสดราศีมีน ราศีมีนคนโสดเป็นยังไง ช่วงจังหวะนี้ตัวเลือกมากมาย มีคนเข้ามาใกล้เข้ามาชอบเข้ามารัก ทั้งคนที่คุณเห็น คนที่คุณรู้สึก คนที่คุณไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาสนใจคุณนะคะ เขาอาจจะมาตกหลุมรักมาชอบคุณมาปลื้มคุณมาสมัครเป็น เอฟ ซี แฟนคลับคุณ แต่คุณก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรใดๆเลยก็มี แต่สำหรับบางคนเองก็มาจีบ แบบเห็นๆเลย แล้วก็บางคนอาจจะมีพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออายุมากกว่าก็ได้นะคะ ทางไกลก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานคนรักเก่าๆก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่อยู่ในที่เรียนเดียวกันที่ทำงานเดียวกัน คนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเราก็ได้นะ เออ หรืออายุน้อยกว่าเราก็ได้นะ เขาก็อาจจะสนใจเรา นะคะ แน่นอนว่าคุณมีตัวเลือก คุณมีทางเลือกเกี่ยวกับความรักของคุณ คุณไม่ใช่คนที่ไม่มีเสน่ห์ ไม่มีใครมอง เดือนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างฮอตนะคะ อ่ะ ซึ่งมันก็ร้อนจริงๆนั่นแหละนะ ต่อมามาดูนะคะว่าการนางฟ้าอยากจะบอกราศีมีนคนโสดว่ายังไงบ้างนะคะ หรือความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง Express your love แสดงออกไปซึ่งความรักให้คน ที่คุณรู้สึกดีๆเขาได้รับรู้นะคะ ไม่ต้องเขินอาย ไม่ต้องเจียมเจียมเหนียมเนียมต่อไป คืออะไรเหนียมเนียมนะคะ เจียมเจียมหรือไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องซ่อน โชว์มันออกมานะคะ ถึงเวลาที่คุณจะโชว์เคสแล้ว <laughs> แสดงออกไปให้เขารู้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณน่ะมีคนเข้ามาเยอะแยะ แล้ว เขาก็ไม่รู้ไงว่า เฮ้ย ตกลงคุณชอบเขาหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะนอยแล้วก็ถอยออกไปก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกกับใครมากเป็นพิเศษ คุณจงให้ความพิเศษกับคนคนนั้นมากกว่าคนอื่นและจงแสดงออก ไปให้เขาได้รู้นะคะ รวมถึงในช่วงจังหวะนี้คนที่เขารักชอบคุณน่ะ เขาก็เก็บไม่อยู่หรอก เขาก็ต้องแสดงออกมาให้คุณได้รับรู้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะกลายเป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้ มากมายเหลือเกินคนที่เข้ามานะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าตกลงคุณให้ความพิเศษกับใคร มากที่สุด นั่นแหละ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องแสดงออกให้เขาคนนั้นรู้ว่าเขาคือพิเศษใส่ไข่นะคะ อืม หนักใจแทนน่ะ <laughs> อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุป เดือนนี้ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนหรือว่ามีอะไรที่อยากจะกระตุ้นราศีมีนมากเป็นพิเศษนะ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ เดือนนี้โปรเจกต์ไอเดียเลิศนะคะ จดไว้แล้วก็ทำมันทีละข้อ ฝันแม่นนะ ความฝันนำมาซึ่งโชคลาภ <laughs> ได้โชคมาโปะหนี้โปะสิน อะไรก็ว่าไปนะคะ อ่า เป็นช่วงจังหวะที่ความรักมันค่อนข้างที่จะฮอต พอๆกับอากาศเลยนะคะ แล้วก็การเงินค่อนข้างที่จะคึกคัก แต่จำสโลแกนไว้ว่า อันไหนที่มันต้องมี ยังไม่ต้องมี แต่ อันไหนที่มันจำเป็นต้องใช้ มันต้องมีนะคะ ขอให้ราศีมีนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ